สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร โครงการเทิดไท้องค์ราชัน ทัศถิตในดวงใจไทยทั่วหล้า ร่วมกับบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด บริษัทบิทคับแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน จัดงานเทิดไท้องค์ราชัน ทัศถิตในดวงใจไทยทั่วหล้าคีตราชัน การแสดงพระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า ขนาดเท่าองค์จริง ที่จัดสร้างขึ้นเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่ สิบ ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมเปิดให้ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกราบสักการะ พร้อมกันนั้นในงานยังมีนิทรรศการ และพบกับการแสดงดนตรีคีตราชัน ระหว่างวันที่ สองถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ควอเทียร์พาร์ค ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้า ดี เอ็ม ควอเทียร์
วันนี้นะครับเป็นงานโครงการเทิดไทยองค์ราชันทัศถิตในดวงใจไทยทั่วหล้าและคีตราชันนะครับ ทางโครงการเนี่ยได้จัดสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่ เก้า ขึ้นมาขนาดเท่าองค์จริงสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับและพระบรมรูปองค์เล็กรวมถึงพระบรมรูปของรัชกาลที่ สิบ ด้วยนะครับเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในลำดับต่อไปนะครับในงานนี้นอกจากมีพระบรมรูปมาจัดแสดงแล้วนะครับเรายังมีนิทรรศการนะครับที่ บอกเล่าเรื่องราวถึงพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นล้นพ้นของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะครับรวมถึงยังมีภาพพระบรมฉายาลักษณ์นะครับที่เป็นภาพหาชมได้ยากมีลายพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เซ็นอยู่บนรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ในวันที่ สาม สี่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับมากราบพระบรมรูปสักการะที่นี่รวมถึงชมนิทรรศการและก็ชมเรื่องของพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นภาพ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับก็จะเป็นเรื่องของงานคีตราชันนะครับเป็นการแสดงดนตรีเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งก็เป็นเรื่องราวความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เช่นกัน โดยในครั้งนี้นะครับเราจัดวันที่ สามถึงห้า เนี่ยมีศิลปินนักแสดงมากมายถึง ห้าสิบ คนกว่าคนนะครับมาร่วมขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยกัน
ถือว่างานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็อยากจะ เชิญชวนพี่น้องประชาประชาชนชาวไทยทั่วประเทศที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ มาเคารพสักการะพระบรมรูป ซึ่งใช้ระยะเวลาในการจัดสร้าง สาม ปีกว่าๆนะครับ จนทำให้เกิดงานในวันนี้เนี่ย เอ่อ เพราะฉะนั้นถือได้ว่านี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่พวกเราชาวไทยจะมีโอกาสได้ร่วมกันถวายความจงรักภักดีในวันที่ ห้า ธันวาของทุกๆปี แต่ปีนี้จะเป็นปีประวัติศาสตร์ที่ที่สุด เพราะว่าเรามีพระบรมรูปที่จะเตรียมขึ้นทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่สิบ มากันเยอะๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ครับ